ขอเด้อขอเด้องวดนี้เด้อนะครับ เนาะ ขอไอ้ไข่นี่ล่ะพี่น้องนะครับขอไอ้ไข่นี่ล่ะเนาะ ขอบุญบารมีไอ้ไข่นะครับนะซอยดลบันดาลนะครับให้ลูกเพจทุกคนนะครับ ขอให้ไข่นะครับวัดเจดีย์ช่วยดลบันดาล ให้ลูกเพจทุกคนและสมาชิกในกลุ่ม นะครับจง เฮงเฮงปังปังร่ำรวยในงวดนี้นะครับสองตัวก็ดีนะครับสามตัวแห้งดีพี่น้องนะครับใครเห็นเป็นเลขตัวไหนเลขอะไรนะครับพิมพ์ขึ้นมาครับผมนะใครเห็นเป็นเลขตัวไหนนะครับพิมพ์ขึ้นมาได้เลยเด้อพี่น้อง นะครับเห็นเป็นเลขตัวอะไรพิมพ์ขึ้นมาได้เลยนะจ๊ะ อ่ะเริ่มแล้วจ้ะเริ่มแล้ว <coughs> เสียงเสียงน้องอะไรร้อง <laughs> โอ้ย อัน เด็กน้อยอยู่แถวนี้แหละพี่น้องนะครับแล่นหยอกกัน จักเปลี่ยนแนวใดบุ ศูนย์สามก็ชอบอยู่นะอาจารย์เต้ยนะครับ ครับ ถ้าชอบนะครับถ้าชอบทุกคนอย่างน้อยเราก็ชอบนะ เหมือนผมอ่ะนะครับคำเป็นเลขที่ผมมักอีหลีพี่น้องนะครับ <laughs> คำเป็นเลขที่ผมมักอีหลีนะ นะ ผมก็จัดเต็มคือกันนะครับ เออจัดเต็มคือกันนะครับ แล้วพอมันออกนะครับออกมา ต่อให้ไม่เป็นอ่าต่อให้เลขที่เราชอบมันไม่ออกนะครับอย่างน้อยเราก็ชอบนะ แต่ว่าส่วนหลายพี่น้องนะครับส่วนหลายเฮาก็บ่ได้มักแค่ตัวสองตัวนะครับส่วนมากเราก็ไม่ได้ชอบแค่คู่สองคู่นะครับผมเชื่อ <laughs> ผมเชื่อครับนะ กว่าสิฮอดมื้อนี้ครับวันนี้เนาะเออยังยังไม่ได้ขานวันเวลาเลยนะครับ วันนี้ก็ เป็นวันที่ยี่สิบเก้านะครับวันที่ยี่สิบเก้าแล้วนะครับผมก็เชื่อว่า หลายๆคนนะครับน่าสิได้เลขมาบ่ต่ำกว่า สองสาม คู่ละไป นะครับ <laughs> บางคนนี่จัดไปสักสิบคู่นุ่นนะครับ บ่ถือให้มันหูไปแม่นบ่พี่น้อง <laughs> นะ เราไม่จำเป็นต้องเล่นเยอะนะทุกคนนะครับ คนที่เล่นเยอะได้นะครับคือคนคนที่มีทุนนะ คนที่มีทุนครับแต่สำหรับใครที่ไม่มีทุนนะทุกคน นะครับ ก็ เราตีเอาจากความฝันของเราด้วยนะครับตีเอาจากความฝันของเราด้วยนะ ความฝันเรานะครับก็ได้เลขมาแล้วนะครับอ่าบ่บ่ต่ำกว่าหนึ่งคู่นะครับ อ่าอย่างน้อยก็เป็นเลขฝันของตัวเองนะครับแล้วเลขอีกหนึ่งคู่นะครับแล้วเลขอีกหนึ่งคู่หรือเลขสามตัวนะครับที่จะ confirm ได้นะครับ ก็ไปเอา จาก จากผู้ให้แนวทางหรือไม่งั้นก็จากที่ที่เราชอบนะครับเออที่ที่เฮามักนะครับบ่ว่าจะเป็นอาจารย์ผู้นั้นผู้นี้นะครับหรือเห็นอยู่ในข่าวนะครับเออเขาเจ้าเห็นงูเข้าบ้านแน่เอองูขึ้นรถแน่นะครับเออก็จดไว้นะครับเอาเลือกเอาเลขที่เราชอบนะครับเลขตัวใดบ่มักอย่าไปซื้อพี่น้องนะครับนะเลือกเอาเลขที่เจ้าของมักนะครับ <coughs> อ่ะทุกคนเห็นเป็นเลขอะไรครับเห็นเป็นเลขอะไรจ๊ะอ่าบางคนเห็นเป็นเลขเจ็ดนะครับกายกายหนึ่งศูนย์พุนเดอร์นะครับโอ้ไก่ไก่สิบตัว <laughs> ไก่สิบคู่พุ่นวะป๊าด <laughs> อันนี้คือคนมีงบนะทุกคน <laughs> นะบางบางงวดนะครับบางงวดบางคนเอาเอาจริงๆนะครับเอาจริงๆบางคนน่ะคิดสิซื้อซื้อเทื่อเดียวน่ะถือเลขก็มีพี่น้องคู่เดียวโดดๆถือเลขก็มีนะครับนะอันนั้นคือคนที่ดวงเขามาจริงๆนะครับดวงเขามาอีหลีพี่น้องนะครับนะก็สั้นนะครับสมัยตะกี้เขาจะบ่เว้าดอกพี่น้องนะครับเออแข่งเรือแข่งไพ่แข่งใดเนาะแข่งบุญวาสนาแข่งบ่ได้ครับผมเนาะ <coughs> อ่ะตัวแรกนะครับเห็นเหมือนกันเนาะเห็นเหมือนกันนะครับเห็นเป็นเลขเจ็ดนะทุกคนนะสำหรับผมผมเห็นเป็นเลขเจ็ดนะนะครับใครเห็นเป็นเลขหนึ่งก็ก็ย่อมได้นะทุกคน <laughs> ใครเห็นเป็นเลขหนึ่งก็ย่อมได้นะนะครับบ่เถียงนะตาไผตามันเด้อพี่น้องนะครับเบิ่งเอานะครับมักตัวใดใส่มันโหลดพี่น้อง <laughs> นะครับไอ้ไข่เฮานะครับไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับงวดนี้นะครับขอให้ปังๆนะครับขอให้ปังๆขอให้ธูปดอกนี้นะครับขอให้ตรงกับเลขรัฐบาลประจำงวดวันที่หนึ่งตุลาสองห้าหกสี่นะครับขอให้ปังๆพี่น้องจ๋านะครับ <coughs> เจ็ดมาแล้วครับเจ็ดมาแล้วทุกคนนะต่อไปเป็นเลขอะไรจ๊ะเจ็ดยังพี่น้องเจ็ดอะไรครับผมหลายกว่าสิบ <laughs> ส่วนมากส่วนมากบางคนเยอะกว่าสิบคู่นะครับ <laughs> เยอะกว่าสิบคู่เลยเหรอ <laughs> วันนี้ซื้อบ้านเลขที่นะครับห้าแปดห้าเก้าเก้าเก้านะครับนะสวยนะครับสวยเลขห้าแปดสวยอยู่นะครับผมก็ตามมาเยอะหลายงวดแล้วนะครับห้าแปดแปดห้านะครับตามมาเยอะแล้วนะครับเนาะ เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันค่ะใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ เจ็ดกับหนึ่งนะ อันนี้อันนี้แล้วแต่คนนะทุกคนอันนี้แล้วแต่คนนะบางคนเจ็ดก็คือเจ็ดสิไปคือหนึ่งจังใดนะ เออบางบางคนเจ็ดหนึ่งตัวเดียวกันนะครับบางคนหกเก้าตัวเดียวกันอันนี้ อันนี้ไม่ขัดข้องนะทุกคนอันนี้ผมผมไม่ขัดข้องเพราะว่าผมเจอมากับตัวนะ นะครับบางทีอ่ะ เราซื้อไปมันตกหล่นแค่ตัวเดียวนะครับข้างๆกันนะครับ นะแค่กลับหัวก็ถือแล้วนะครับนะ นะครับ เจอมาเยอะครับ <laughs> เจอมาเยอะถึงบอกได้ว่าหกกับเก้ามันตัวเดียวกัน นะเจ็บมาเยอะเนาะแต่ก่อนไม่เชื่อนะครับแล้วก็ไม่ชอบด้วย เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันอะไรประมาณนี้หกกับเก้าตัวเดียวกันประมาณนี้นะครับ แต่ตอนนี้ก็ <laughs> เริ่มเชื่อแล้วนะครับเพราะว่าเจ็บมาเยอะ <laughs> แค่กลับหัวก็ถูกนะครับ เนาะ <coughs> อืม ธูปยังไม่หมดเลยอั้นแล้ว <laughs> นะ ธูปยังไม่หมดดอกเลยอั้นแล้ว <laughs> อ่าเจ็ดอะไรทุกคนเห็นเป็นเจ็ดอะไรครับ สายด่วนจิ้มลิงก์ด้านล่างเลยนะครับใครอยากได้สายด่วนรัฐบาลจิ้มลิงก์ด้านล่างแจ้งแอดมินเด้อ สายด่วนมีให้นะครับไปรับได้ในกลุ่มเนาะ จิ้มลิงก์ด้านล่างเดี๋ยวแอดมินเขาจะแจ้งรายละเอียดนะครับ แมนครับอ่าเก้ากับหกตัวเดียวกันนะครับอันนี้คือบางคนนะ เอออันนี้คือบางคนนะครับ บางคนก็บางคนก็ว่า ตัวเดียวกันนะครับบางคนก็ว่าที่เป็นตัวเดียวกันได้ยังไงนะครับเออมันก็ต้องคนละตัวตัวนะครับ ไม่ได้เรียนคณิตมาบ่ <laughs> บางคนก็ก็ก็ว่าประมาณนี้นะครับ ผมไม่ได้ขัดนะไม่ได้ขัดแล้วก็ไม่ไม่ได้แบบบังคับให้ทุกคน เห็นไปพร้อมกันกับผมนะอันนี้ไม่ได้ขัดนะครับเนาะ ผู้ใดมักตัวใดก็ดันใส่ละพี่น้องนะครับ บางคนเห็นเลขสี่เป็นเลขตัวอื่นก็มีนะครับเห็นเป็นเลขตัวที่ตัวเองชอบก็มีแล้วก็ถูกก็มีนะครับ อืม งวดนี้มาเต็มนะครับคุณช่างมอสนะครับอ่าสาธุพี่น้อง <laughs> เต็มได้ไหมเนาะนะครับเออเต็มได้ไหมนะครับ เจ็ดอะไรทุกคนจ๋าเจ็ดอะไร เจ็ดยังพี่น้อง สายด่วนนะครับอ่าเดี๋ยวผมแจ้งสายด่วนก่อนเด้อ สายด่วนนะครับ สายด่วนใครที่รอรับสายด่วนนะต้องใช้คำว่ารอรับนะครับ เพราะว่าสายด่วน เพราะว่าสายด่วนยังไม่มาวันนี้นะ ใครอยากรอรับสายด่วนนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างเข้าไปรอนะ นะครับแล้วถ้าสายด่วนมานะครับ คือรับรองว่าได้ก่อนแน่นอน รับรองว่าได้ก่อนแน่นอนครับถ้าเป็นสายด่วนมาเนาะได้ก่อนแน่นอนพี่น้องจ๋า นะเข้าไปรอรับที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ หืมเจ็ดพี่น้องเจ็ดอะไรเจ็ดสี่อะไร ทุกคนเห็นเป็นเลขอะไรครับทุกคนเห็นเป็นเลขอะไร แอดมินบริการดีมากค่ะขอบคุณครับ สวัสดีครับเจ็ดแน่ๆนะครับเจ็ดอะไรเนาะ <laughs> เจ็ดสี่ห้าแน่นอนนะครับอ่า เจ็ดอะไรเจ็ดอะไรจ้าทุกคนเจ็ดหยังพี่น้องเจ็ดหยัง อ่ะใครเห็นเป็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมานะครับใครเห็นเป็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาเด้อ โอ้ยถูกหักซะเนาะ ถูกหักซะเนาะพี่น้องนะครับถูกผมคือเอียงแท้ อืมโมเมนต์สิหักหรอบ่อ่ะรีบแคปไว้เลยนะทุกคน ผมกลัวทูบผมหัก แคปช่วยกันนะครับแคปช่วยกันนะเดี๋ยวทูบจะหักแล้วนี่ คิดว่านะครับ โอเค มาน้อยแล้วเมื่อเย็นนี้นะครับ โอ้จุดช้าไปนิดเนาะ <laughs> จุดช้าไปนิดนะครับไม่งั้นได้น้อยเต็มๆแล้ววันนี้ จุดวันพระก็ได้เลขหาบอ่ะทุกคนเนาะ จุดเลขวันพระก็ได้เลขหาบอ่ะ เออได้เลขหาบเลขหามอ่ะพี่น้องนะครับจุดวันพระก็ได้เลขหามนะครับ จุดวันไหนก็ได้เลขวันนั้นอ่ะนะครับ